ขอเพลงจุดเสียใจไว้ที่ฉัน เอฟ ซี ระยองอย่าเสียใจ นักเลยฉันก็เคยเสียรักอกหักมา พอแล้วครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ช่องว่างในหัวใจ อย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร ขอใจจากเธอคนนี้แทนรักที่มันหายไปช่วยเติมช่องว่างในหัวใจ ก็เพราะเธอคือคนสุดท้ายที่ฉันมี ประมาณนี้ครับเธอคือดวงใจด้วยโลกมีความหมายเจอกันเมื่อคืนก็ขอเพลงนี้ใช่ไหมแม่ ครับชอบเพลงเดียวเลยแล้วคือเพลงของหนูที่ปล่อยมาแม่ไม่ชอบเลยใช่ไหม อ๋อหนูคือดวงใจของแม่นี่ปากหวานขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ระวังหน้าหน้าทิ่มแม่ อ่าเมื่อหลังใจะเย็นนะแม่นะ ขอเพลงอะไรจ๊ะ กับเถิดเรียมจ๋าเสียงนี้ที่ดังเรียมเอ่ยฟังจำได้หรือเปล่า เสียงนี้เป็นเสียงบอกข่าวว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ ขอบคุณขอบคุณครับแม่ อะไรแม่ จูบแล้วลาแล้วม้าแทนได้ไหมไม่ได้ขอบคุณครับ เอาส่วนแตงด้วยครับครับครับ นมทุนสาวคุณแม่จดใส่ เอ สี่ ได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวมาเคลียร์ฝั่งนี้ อ่ะกลับด้านเหรอ กลับด้านเหรอแม่ อ่ะอ่ะ นกกรงหัวจุก สี่ ครับอาตั้มมาช่วยหน่อยเร็ว เสียงนกกรงหัวจุกมันริก ติ๊ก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 จอกจอกลิกุลิติแกวนเสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของถ้าได้มาเลี้ยงแม่ชอบเพลงนี้ใช่ไหมชอบเพลงนี้เดี๋ยวจะไปขอเขา cover กับคำสาลา ขอบคุณครับ หอมมาลาย ขอบคุณครับ แม่ มาแม่สาวสวนแตงสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทจันกันทั้งทั่วกรุงเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ ยังไงจ๊ะแม่ กรณิกา กรณิกา อยู่ไหน หัวใจ ที่คร่ำครวญหา โอ้โหกรณิกาไม่เจอเจอแต่แม่อ้อย เคลียร์จดหมายกันสักห้านาทีจ้ะมา มาเพิ่มอะไร พี่บัวฝากเก็บ อยากฟังนางฟ้าตาน้ำผึ้งเหลือตั้งยี่สิบสี่สิบบาท ขอบคุณครับ หลังคาบ้านยังไม่เสร็จขอบคุณมากครับขอให้มาหกสิบบาทกับเพลงนางฟ้าตาน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนห้า ใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมแมวกลึงคิดถึงแต่ตา หวานหวาน อ่า ลืมกดนะฮะ มาห้านาทีสุดท้ายกันนะแม่ ต่อเพื่อนฝากเก็บหกสิบบาท สวัสดีครับหลานชายคนเล็กครับเพลงประกวดที่จำไม่ได้อาหารนะ อยากบอกรักเธอโชคดีที่รักก็หลง ขอบคุณครับ อยากบอกรักเธอมาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยวอยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว ต่อเลยโชคดีที่รักลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนพี่ทนไม่ต้องไม่ต้องตบได้หนูร้องคล่อมจังหวะอยู่ตอนนี้ เร่ง ถึงไหนละ ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนพี่ทนมนมองครองเศร้ารักเราต้องขาดกัน ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเล ไม่เคยจะหวนมา สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านเหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมองไอ้หนุ่มวังทองลงมองสาวเมืองพิจิตร ด่วนบขสติดเครื่องชะลอจะจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนพี่โบกมือไว้ไว โหยหวนขบวนขันหมากมาแล้วน้ำตาไหลใจแป้ว เสียดายน้องแก้วโบกด้วย ขอบคุณครับแม่ ขีดเส้นใต้เป็นสุดท้ายด้วย เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับแม่ ห่วงรักของของใครร้องไห้หาพ่อด้วยของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครทั้งน้อง ร้องไห้หาพ่อเพลงสุดท้าย ร้องไห้หาพ่อขอบคุณครับแม่ ร้องไห้หาพ่อหาแม่ด้วยเพลงสุดท้ายนะสุดท้ายแล้วนะ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน ขอบคุณครับ ครับแม่ อยากแค่อยากให้รู้ว่ารักเพลงภาษายาวี สุดท้ายนะ ฮะสุดท้ายสุดท้ายไม่ท้ายสุดสักที ใครมาหนุ่ยเตากะตอกิตอกะเส กามู แค่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ กุญแจหัวใจ ปิดตายเสมอ ยามห่างไกลเธอ ไม่เคยจะเพ้อมองใคร ขอบคุณครับ